สวัสดีค่ะ สถานีมั่นใจพญาไทนวมินทร์นะคะ วันนี้ขอเสนอรายการพยาบาลพาทัวร์ EP ที่ 7 แล้วนะคะ ในส่วนของ EP นี้นะคะ เพลินจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูแผนกใหม่ของเราค่ะ นั่นก็คือแผนกเวชศาสตร์ป้องกันภณาค่ะ ไปดูว่าที่นี่นะคะจะมีการตรวจแบบไหน คุณหมอใช้วิธีการตรวจแบบไหน และบุคคลที่จะเข้ามาที่เราเนี่ยมีความเหมาะสมหรือว่าจำเป็นที่ต้องมาเข้ามาตรวจเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ แล้วก็มีการตรวจอะไรบ้าง และที่สำคัญเลยเพลินจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูสถานที่ใหม่ของเรากันค่ะอ๋อเกือบลืมไปเลยค่ะ ได้ข่าวว่าที่แผนกนี้นะคะ มีพยาบาลที่น่ารักน่ารักอยู่คนนึงค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ก็คือเพลินเองค่ะ ไปเราตามไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่ผู้รับบริการนะคะจะนั่งรอเข้าห้องตรวจค่ะ และรอวัดความดันนะคะ ซึ่งที่นั่งของเราจัดเตรียมไว้อย่างเพียงพอค่ะ กว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากๆเช่นกันค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับแผนกเวชศาสตร์ป้องกันภณาของเราเป็นยังไงบ้างคะ สวยใช่ไหมคะ ข้างนอกยังสวยขนาดนี้ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าข้างในจะสวยขนาดไหน และที่สำคัญนะคะ โรงพยาบาลของเรานะคะ ก็ยังเน้นในเรื่องของความสะอาดอยู่เหมือนเดิมค่ะ ในทุกๆจุดของโรงพยาบาลเราใส่ใจจริงๆค่ะ มั่นใจพญาไทนวมินทร์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องเพลิร์น
ค่ะ ถ้าคนไข้มาตรวจที่เวชศาสตร์ป้องกันภณาของเราโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะคะ ที่เรามีการตรวจอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะของทางเรานะคะก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมจากแผนกตรวจสุขภาพปกตินะคะคือเราจะมีการตรวจถึงระดับวิตามินเกลือแร่นะคะในเลือดแล้วก็มีการตรวจระดับฮอร์โมนรวมถึง DNA ด้วยค่ะจริงๆก็เหมาะตั้งแต่วัยทำงานเลยนะคะจนถึงวัยอายุ 40 50 60 ได้หมดเลยค่ะขึ้นกับว่าต้องการทราบอะไรนะคะอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าวัยทำงานไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยทำให้เรารู้สึกเพลียๆทานอาหารไม่ค่อยดีอันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับการตรวจวิตามินเกลือแร่นะคะส่วนวัยที่อายุเยอะกว่านั้นก็อาจจะเหมาะสำหรับตรวจระดับฮอร์โมนค่ะ
ได้ข่าวว่าของเราเนี่ยจะมีการสั่งยาที่ไม่เหมือนกับแผนกอื่นๆ ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะของเราก็จะมีการสั่งอาหารเสริมนะคะที่เป็นเฉพาะบุคคลไปเลยว่าแต่ละท่านเนี่ยเหมาะสำหรับอาหารเสริมตัวไหนบ้างนะคะปริมาณเท่าไหร่ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ยาจำเพาะบุคคลเฉพาะเราเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ตรงจุดไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะเรามีให้บริการดริปวิตามินด้วยนะคะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงขึ้นเตรียมพร้อมรับมือกับโควิดค่ะ
ค่ะอาจารย์แล้วก็ในช่วงอายุวัยที่จะมาดิบวิตามินเนี่ยได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็ส่วนมากนะคะเราก็จะเหมาะสำหรับคนที่ วัยกลางคนได้เลยค่ะแล้วก็วัยที่ประมาณ 40-50 ได้ค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามผู้ที่จะต้องดริปอะค่ะก็จะต้องมาพบแพทย์ก่อนเพื่อดูว่ามีข้อห้ามในการดริปวิตามินหรือเปล่าค่ะสำหรับคนไข้โรคเรื้อรังนะคะไม่ว่าโรคอะไรก็ตามนะคะแน่นอนว่าตอนแรกก็ต้องไปแนะนำว่าให้พบกับคุณหมอเฉพาะทางก่อนนะคะเพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องนะคะส่วนท่านไหนที่รู้สึกว่าอยากได้ตัวช่วยนะคะทางภณาของเรานะคะก็มีตัวช่วยอย่างเช่นว่าร่วมดูแลโรคต่างๆอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไขมันนะคะเราก็มีตัวอาหารเสริมที่ช่วยในการร่วมดูแลได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้จากอาจารย์ไปเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักในส่วนของเวชศาสตร์ป้องกันภณามากยิ่งขึ้นแล้วก็กระจ่างมากขึ้นต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะน้องเพลินค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะจุดแรกนะคะที่เพลินจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะก็คือห้องตรวจแพทย์ของเรานะคะตามเพลินไปได้เลยค่ะ
ตามคนไปได้เลยค่ะ
ค่ะในส่วนของห้องตรวจของเรานะคะก็สวยงามไม่ใช่น้อยเลยนะคะมีความเป็นระเบียบและสะอาดค่ะ ในส่วนของเตียงของเรานะคะก็ได้มาตรฐานค่ะรวมถึงมีอุปกรณ์การตรวจที่ครบถ้วนค่ะคุณหมอนะคะแล้วก็ผู้รับบริการที่เข้ามาใช้บริการที่เรานะคะสามารถนั่งได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ห้องที่2ของเรานะคะเป็นห้องที่ใช้ในการดริปวิตามินค่ะซึ่งห้องนี้กว้างขวางสะอาดแล้วก็ พักผ่อนได้อย่างสบายๆได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของห้องนี้สามารถให้บริการได้พร้อมกันทีละ2ท่านได้เลยค่ะเรามีเครื่องที่ใช้ในการกำหนดอัตราการไหลของการดริปวิตามินค่ะซึ่งมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะและระหว่างที่ดริปนะคะเราสามารถที่จะปรับเบาะค่ะเพื่อให้พักผ่อนนอนหลับหรือว่าพักสายตาระหว่างนั้นได้เลยค่ะไม่เบื่ออย่างแน่นอนค่ะซึ่งระยะเวลานะคะที่เราใช้ในการดริปวิตามินแต่ละครั้งนะคะอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะ สำหรับในขั้นตอนการตรวจที่ผู้รับบริการนะคะจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนชุดนะคะทางแผนกของเราค่ะก็ได้จัดในส่วนของห้องแต่งตัวไว้นะคะสำหรับผู้รับบริการนะคะที่แยกจากส่วนอื่นนะคะ ค่ะและที่สุดท้ายนะคะที่เพลินจะพาทุกท่านไปชมนะคะก็จะเป็นห้องรับรองค่ะสำหรับผู้รับบริการนะคะที่จะเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ของเราค่ะซึ่งกว้างขวางสวยงามหรูหรามากค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับห้องรับรองของเรานะคะ นั่งสบายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญก็ยังมีทีวีนะคะสำหรับอำนวยความสะดวกให้แอร์เย็นๆพักผ่อนได้สบายกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าเพื่อนจะนั่งตรงนี้ก็สบาย จะนั่งตรงนี้ก็สบายค่ะ หรืออยากจะนั่งพักผ่อนตรงนี้ก็สบายค่ะ จะขออนุญาตคุณส้มช่วยเล่าประสบการณ์ในการที่มาตรวจที่แผนกของเราให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามาตรวจด้วยเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างอะค่ะ
ก็ปกติตอนที่ส้มมาค่ะส้มก็คือมีอาการนอนไม่หลับนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ fresh เราไม่สดชื่นนะคะแล้วก็ผิวพรรณเราอะดูแห้งๆด้วยอายุด้วยวัยอะค่ะอาการเหล่านี้มันดีขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะแล้วคุณหมอได้มีการตรวจหรือว่าส่งตรวจอะไรบ้างไหมคะเป็นเฉพาะทาง
ค่ะพี่ก็ได้มีการตรวจในเรื่องของวิตามินนะคะว่าเราอะขาดวิตามินอะไรบ้างนะคะก็เลยทำให้รู้ว่าเราอะขาดไปหลายอย่างเลยค่ะก็คุณหมอก็จะจัดยาให้เฉพาะที่เป็นของส้มโดยตรงเลยอะค่ะก็พอทานไป2เดือนแล้วนะคะที่รับยาไปค่ะก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นนะคะอาการต่างๆก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ 2 เดือนเนาะ ค่ะ ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ คุณส้มก็ได้ใช้บริการที่เราในส่วนของมาดิบวิตามินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส้มได้ดิบวิตามินไป2ครั้ง
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นนะคะปกติส้มจะเป็นคนผิวแห้งมากนะคะตอนนี้รู้สึกว่าผิวแบบไม่มีคันยิบๆๆแล้วอะค่ะแบบดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของวิตามินของเราเนี่ยเพิ่มในเรื่องของภูมิคุ้มกันด้วย
อืม
ที่คุณส้มมีประวัติในเรื่องของภูมิแพ้นี่ก็เป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นค่ะช่วงนี้ส้มไม่ค่อยจามนะคะแล้วก็ไม่ค่อยแพ้อะไรง่ายๆด้วยอะค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้คุณส้มกลับยังไงคะ
อืมไม่มีใครมารับอะค่ะว่าเดี๋ยวคงจะกลับแท็กซี่แหละค่ะอืม
อ๋อค่ะ ทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยมีในส่วนของบริการรถรับส่งด้วยนะคะคุณส้ม
อืม
สนใจไหมคะ
โอ๊ยดีจังเลยค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเพื่อนจะพาไปติดต่อด้านล่างนะคะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แคปแท็กซี่ยินดีให้บริการค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าจะเดินทางไปที่ไหนคะ
ค่ะ ไปแฟชั่นค่ะ
แฟชั่นไอแลนด์ตอนนี้บริการของเราจะไม่รับเงินสดนะคะจะเป็นบริการจ่ายผ่านบัตรเดบิตเครดิต
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าแอปธนาคารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แฟชั่นไอแลนด์ตอนนี้จะราคาอยู่ที่ 113 บาทนะคะ
อ๋อได้ค่ะค่ะ
ได้ค่ะ เชิญขึ้นรถได้เลยค่ะ
ได้
สวัสดีครับลูกค้าไปแฟชั่นนะครับ
ดีค่ะ ค่ะแฟชั่นค่ะ
ครับ รถเรามีบริการ 5 ที่นั่ง แล้วก็มีบริการวีลแชร์สำหรับผู้ป่วยนั่งรถวีลแชร์มา
อืมค่ะ อืมดีจังเลยนะคะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับพยาบาลพาทัวร์ EP นี้ของเราที่เพลินพาทุกท่านไปดูในส่วนของแผนกเวชศาสตร์ป้องกันภณาของเรา ได้รับความรู้เยอะเลยใช่ไหมคะว่าในส่วนของแผนกนี้ทำอะไรกันบ้าง และการตรวจเป็นยังไงบ้าง รวมถึงข้อพิเศษหรือว่าขั้นตอนในการตรวจที่คุณหมอให้ของผู้รับบริการแต่ละท่านก็ใส่ใจและดูแลดีมากๆเลยนะคะ ก็ฝากแผนกใหม่ของเราด้วยนะคะ ในส่วนของแผนกเวชศาสตร์ป้องกันภณาของเราค่ะ เรื่องความสะอาดความปลอดภัยก็มั่นใจพญาไทนวมินทร์ได้เลยค่ะว่าสะอาดปลอดภัยปลอดเชื้ออย่างแน่นอนค่ะยังไงเพลินขอฝากรายการพยาบาลพาทัวร์ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ พบกับเพลินใน EP หน้า EP ที่ 8 นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะและบ๊ายบายค่ะ